สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้พาแม่ๆพี่ๆนะคะ มาชมนะคะ อ่า มารับชมนะคะ สาวท้องนะคะ ปล่อยสาวท้องของเราผ่อนคลายนะคะ ถูตัวนะคะ ในช่วงเช้าๆอาบน้ำนะคะ ถูตัวนะคะ ในช่วงเช้านะคะ อ่า ผ่อนคลายกันนะคะ ผ่อนคลายกัน อ่า ผ่อนคลายในช่วงเช้าๆนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ อันนี้ โอ้โห สนุกใหญ่เลย ผ่อนคลายใหญ่เลย อ่ะ ถูตุดละ ถูตุดละ ไปแล้วนุ่น ไปดึงมั่วแล้วนุ่น <laughs> ไปดึงต้นไม้มั่วแล้ว <laughs> มา <laughs> นี่แหละอารมณ์ดีนะคะแม่แม่ อารมณ์ดีค่ะ อืม นี่ฮะถูตุดละ <laughs> ไปแล้วนู่น จ้อง <laughs> จ้องแต่จะอันนี้นะคะแม่แม่ <laughs> เอ้ย จ้องใหญ่เลย ตรงไหนที่ห่วงที่ห้ามนี่ชอบจังเลยนะคะ ผ่อนคลายในช่วงเช้านะคะ แม่แม่ค่ะ อืม ไม่ถอย <laughs> เกียร์ถอยยาวเลยบ่เดี๋ยว <laughs> เกียร์ถอยยาวเลย โอ้ เกียร์ถอยยาวเลยนะคะแม่แม่ <laughs> เออ ใส่เกียร์ถอยซะยาวเลย อืม มีความสุขหลายค่ะแม่แม่ค่ะ มีความสุขหลายเพื่อนว่า <laughs> เอามุ่งหน้าจ้องแล้ว จ้องอะไรจ้องกอไผ่แล้ว <laughs> จ้องกอไผ่แล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ <laughs> วันนี้ไม่ค่อยหนาวนะคะแม่แม่วันนี้ไม่หนาวนะคะ วันนี้ อากาศพอดีเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ วันนี้อากาศพอดีเลยนะคะ นี่นะ <laughs> เป็นไงสบายเนื้อสบายตัวไหมลูก สบายเนื้อสบายตัวหรือยัง อาบน้ำได้ถูต้นไม้ผ่อนคลายอารมณ์ดีนะคะ อ่า ดูหน้าตาสดชื่นแล้วนะคะ แม่แม่ค่ะ วันนี้อาบน้ำในช่วงเช้าได้ค่ะ วันนี้อาบน้ำในช่วงเช้าได้นะคะ ใช่ไหมลูก วันนี้อาบน้ำในช่วงเช้าได้ค่ะ เมื่อวานนี้อาบช่วงบ่ายนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานนี้อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็นในช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้อากาศพอดีเลยนะคะ ไม่หนาวนะคะ อ่า กำลังพอดีนะคะ เอฟ ซี ค่ะ นะ <laughs> ขึ้นไปดูบนหลังลูกสาวก่อนดู <laughs> มอมแมมเหลือเกิน <laughs> มีแต่เม็ดทรายเลยเนอะ <laughs> บนหลังมีแต่เม็ดทรายเลย <laughs> นี่นะคะ อืม บนหลังในเม็ดทรายเต็มเลย เล่น คุกทราย <laughs> เออ คุกทรายนะคะ เอฟ ซี ค่ะ คุกทรายนะคะ น่ะ อารมณ์ดี ไต่ทองยังบ่เปียกน้ำเลยนะ <laughs> อาบน้ำพันเนี่ยเบิดตัว <laughs> หนูนะนี่ ยืนนิ่งแล้วสบายนี่สบายตัวแน่ๆเลยค่ะแม่ๆค่ะ <laughs> ยืนนิ่งคงใส่สบายเนื้อสบายตัวนะคะ ใช่ไหมจ๊ะ สบายเนื้อสบายตัวแล้ว พร้อม หน้าใต้ท้องอะว่าเปียก <laughs> โอ้ย มอมแมมซะเหลือเกิน <laughs> อืม มอมแมมมากเลยนะคะ <laughs> หันหน้ามุ่งหน้าไปอย่างเดียว เวลาพ่อเรียกทุกวันนี้ทำหน้าตาเฉยนะคะแม่แม่ อ่า ทำหน้าตาเฉย <laughs> เย็นชุ่มฉ่ำแล้วจ้า เย็นชุ่มฉ่ำแล้วนะคะ <laughs> ได้ยินพ่อเรียกไหมนั่น เอ๊ะ ได้ยินพ่อเรียกไหมนั่น หูตึงละมั้งนี่ หูตึงละมั้ง <laughs> หูตึงเริ่มจะหูตึงแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ อืม เอาหมุนหน้าหมุนหลังอยู่บ่นี้ <laughs> หมุนเป็นเข็มนาฬิกาเลยบ่นี้ เอาแล้ว เอาจ้องจ้อง จ้องอะไรจ๊ะ <laughs> จ้องอะไรจ๊ะ เอานี่ไง <laughs> เจาะตากันเลย <laughs> จ้องใหญ่เลย เออ เอา เอาที่สบายใจ เออ เอาที่สบายใจในช่วงเช้านี้ เออ โอ้โห ขาชี้ ขาชี้ฟ้าแล้ว <laughs> ขาชี้ฟ้าแล้วค่ะ เป็นไงล่ะ เออ เออ เป็นไงล่ะ <laughs> สนุกเขาเลย <laughs> สนุกเขาเลย เอ้า อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย เอาละ เอาละ ไม่ <laughs> เอาละ สบายเนื้อสบายตัวนะ เอฟ ซี ค่ะ <laughs> ขันแห้งขันแห้งเลยค่ะ <laughs> โอ้โห โอ้โห <laughs> โอ้โห สุดยอด สุดยอด สุดยอดเลย นี่นะคะแม่แม่ อืมน่าฟินเกิน น่าฟินเกิน น่าฟินเกินนะนี่ <laughs> ฟินเหลือเกินน่ะนี่ จ้องอีกแล้ว จ้องอีกแล้ว <laughs> จ้องอีกแล้วค่ะแม่แม่ กอไผ่ที่หนูคุ้นเคยว่างั้น <laughs> กอไผ่ที่หนูคุ้นเคย เออ <laughs> เออ กอไผ่ที่หนูคุ้นเคย ว้า <laughs> โอ้ยเนาะ กอไผ่ที่หนูคุ้นเคยพ่อ <laughs> คุ้นๆอยู่นะว่างั้น จ้องตากันเป็นมันเลยนะคะ จ้องตาเป็นมันเลยนะ เอฟ ซี ค่ะนี่ <laughs> โอ้ย จ้องตาเป็นมันเลยค่ะทุกคน <laughs> อืม กอไผ่ที่หนูคุ้นเคยตามากเลยค่ะพ่อว่างั้น <laughs> สักนิดหนึ่งเนาะ <laughs> สักนิดหนึ่งเนาะ <laughs> ไม่ได้นะไม่ได้ <laughs> สักนิดนึงค่ะสักนิดนึงค่ะ อืมเอาแล้วทำหน้าตาละง่อยแล้ว <laughs> ทำหน้าตาละง่อยละง่อยแล้วนะคะแม่แม่ <laughs> ทำหน้าตาละง่อยละง่อยแล้วค่ะ <laughs> เนี่ยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วอ่ะ <laughs> อืม ยังสนุกอยู่เลย น้องอไทยบอก หนูยังสนุกอยู่เลยค่ะ นะอืม ไปแล้ว เดินไปฝั่งนี้บ่ โอเคนะคะ อยากไปออกกำลังกายกันแล้วนะคะแม่แม่ ไปกันค่ะ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะบ๊ายบาย <laughs> ไปเดินออกกำลังกายแล้วนะคะ